เรามา
ช้าอยู่ยอมง่าย
ทำการโหวตแรกของเช้าวันนี้ดีกว่าค่ะ โอเค keyword ของรอบนี้ได้แก่คำว่าปลา
จะมองนะ
ปลา
อะไรนะ
ปลา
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 ปออาปลา
ลองทายกันสิคะว่าคำนี้เกี่ยวกับอะไร
ปลาของเหรอครับปลาให้ปลา
ปลาไม่ได้แบบ ปลาในน้ำไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปลา
มีน้ำใจให้ให้คะแนนพี่เพิร์ด
ปลานา
พี่เพิร์ดเกือบได้คะแนนแล้วเมื่อกี้
ปลาใช่ไหม
มีควบกล้ำไหม
ไม่มี
ปอปลารอเรือ
ปออา
ปอปลารอเรือ
เอ้ยปอปลารอลิงสระอา
ไอ้นี่ต้องไปเรียนภาษาเพิ่มนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วเราอะ
สรุปคือปลาใช่ปะ
ปลา
ปออา
ปออา
ปอปลา ปลาของ
เออ
อะไรไว้โว
กูว่าอันนี้ดี คิดว่าคิดว่าน่าจะดีเพราะแย่มาทุกครั้งแล้วโหวต
ได้ได้เสร็จต้อง
อ้าวดีเหรอ
เออคิดว่าดี
งั้นไปเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตัวเองก่อน
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้
ตายแล้ว
แน่นะ
ตายแล้ว โดนหุกขวา
คิดว่ามันน่าจะดีเพราะว่าเมื่อวานก็แย่แย่แย่
แต่ฉันว่าไม่ฉันว่ามรสุมบางทีมันมามันมาติดกันสองลูก
ใช่ แต่วันนี้มีมีคนออก
พายุมันหมดไปแล้วนะ
แต่วันนี้มีคนออกนะ
แต่ทุกครั้งจะมีคนเข้ามาแทนนะเราไปต้อนรับกันมันเหมือน
มีคนเข้าแทนด้วยเหรอ
ทุกทุกซีซั่นมันมีคนเข้าแทนตลอด
เหรอ
ซีซั่นนี้
โอเคแล้วคะแนนเลยนะครับ คนแรก
บอกนะปลาปิยองกุ๊ก
พี่ชิมอนครับพี่ชิมอน
ชิมอนหนึ่ง
ที่สองโฟร์ครับโฟร์
โฟร์
หนึ่ง
นี่รู้ใช่ไหมว่าเวลาเราโดดเด่นเนี่ยคนจะหมั่นไส้อย่าเด่นเกินจะเป็นภัย
จริงดู
ตัวที่สามครับพี่เฟยครับพี่เฟย
เฟย
หนึ่ง ตัวที่สี่โฟร์สองครับ
เด่นเกินจะเป็นภัยสอง
แล้วมีคน
อ่าพี่ชิมอนครับพี่ชิมอน
ชิมอน
ได้ไง
ชิมอนสองครับโฟร์สอง
พี่เฟิร์สหนึ่งครับพี่
เฟิร์สเฟิร์สหรือโฟร์ดูดีๆอีกที
เฟิร์ส
เฟิร์สนะ
เจมินายหนึ่งครับ
เจมินาย
สูสีนะรอบ
พี่เตหนึ่งครับพี่เต
ผมยิ้ม
อาจจะดีก็ได้
ลายมือเด็ก
ไหนดูดิ
ไม่ไม่ใช่ผม
เด่นเกินจะเป็นภัย
อย่าเราเล่นกับลูกผม
โทษครับโทษครับ
บอกไปพี่เต
พี่เฟิร์สครับพี่เฟิร์สสาม
ๆเฟิร์สสอง
สอง
เฮ้ยใครเยอะสุด
เฟิร์สสองชิมอนสองแล้วก็โฟร์สอง
อ๋ออันเนี้ย
บ้าพี่เตก็สอง
หนึ่งจ้ะ
พี่เตพี่เตสองแล้วครับพี่เต
เนี่ย
อู้ตามมาแล้ว
อุตตะ
เฮ้ยสองโห
เหลือไป
งี้งี้ก็โดนกัน ถ้าถ้าออกคู่ซ้ำอ่ะ
โฟร์ชิกุเหอะขอเป็นชิกุ
เฟิร์ส
โฟร์นี่แหละ
อ่าคือเขียนเขียนผิดไหม
เขียนผิด
ถ้าเขียนผิดถือว่าเป็นโมฆะไหม
อันเนี้ยถือว่าลอยไปเลย
ถือว่าลอย
ลอยไปเลยดีกว่า
มันล็อก
จงคาดเดาแล้วกระซิบซิว่าคิดน่าจะเป็นใครที่เขียนนี้ อ่ะปิดป้องปากก็ได้ป้องปากป้องปากแล้ว
ได้ไปเฟยเพราะมันถือสีเขียวอยู่ที่มือ
เขียวอยู่
ไม่ถ้ากูเขียนอะกูเขียนโฟร์
โอเคค่ะ ณ ตอนนี้สรุปว่าคุณโฟร์ได้ไปสามโหวต
โฟร์สามโหวตครับ แล้วก็ตามมาด้วยพี่ๆสองคนที่มีอย่างละสองโหวตคือเตชิมอนแล้วก็เฟิร์ส
ครับ
ไม่ต้องมีเบอร์สองทำอะไรแล้วเนอะงั้นเก็บไปเลย
โอเค ให้สมาชิกที่เหลือในบ้านโหวตลับอีกหนึ่งครั้งค่ะ ในสามคนนี้
โอ
เค
คุณจะ
แตกไป
โหวตเลยนะ
คุณจะโหวตใครค่ะ
หาหนึ่งในสามอีกหนึ่งคน
ชีมอนเฟิร์สเตค่ะ
สองอันดับเหรอต้องการสองอันดับใช่ไหม
คนเดียวค่ะ
คนเดียวเลย
อีกคนเดียวมีโฟร์ไปแล้วหนึ่งคน
ขาดอีกหนึ่งอันดับ
อ๋อก็ต้องมีสองระหว่างสองคน
อืม
เตชิมอน
โฟร์มีพี่เต
มีเตเฟิร์สชิมอนค่ะ
เตเฟิร์สชิมอน
เลือกในสามคนนี้ค่ะ
ใช้ด้วยกัน
ไป
จับมือกัน
เต้ผมไม่เลือกพี่หรอกนะ
อะไรนะ
ไม่เลือกพี่ครับ
ไม่เลือกพี่นะ ระวังขำๆอยู่โดนเรื่องนะเว้ย
ฮะ
ระวังขำๆอยู่โดนเรื่อง
อุ้ยตั้งตัวไม่ทัน
โฟร์ททำอะไร
ไม่มีแล้ว
อ่ะกูเองเลย
พร้อมแล้ว นับเลยค่ะ
คะแนน
เฟิร์ส
โอ้
หนึ่ง
อาจจะเป็น
ชิกุชิกุ
คือชิมอนนะ
ชิมอนอะ
ชิกุ
ไม่ก็ชิกุก็คือชิมอนแหละ
ใครเขียนเนี่ยเอาไม่ได้
บอกไม่ได้หรอกไม่มีใครชอบชื่อชิกุนี่เลยในทั้งหมดเนี่ย
พี่เตอุ้ย
เต
ต่อไปแรกสุสีดา
เอ้ยสามเท่า
ชิมอนครับชิมอนชิกุมาได้อยู่ด้วยกันแล้ว
พี่เต
เฟิร์สเฟิร์สรอดแล้วเว้ย
ชิมอนครับ
เฮ้ย
พี่เต
อ่าพี่เฟิร์สครับพี่เฟิร์ส
เฟิร์ส
เฟิร์สอ่าใบสุดท้าย
สุสีอะ
สุดท้าย อันนี้ครับ พี่เต
โดนเต็มเต็ม
พี่เตสี่ใบนะครับ
ไม่ พ้นระเบิด
สรุปว่าใครได้คะแนนโหวตสูงสุด
เต เต
พี่เตครับ
พี่เตนะคะ โอเคค่ะ เปิดจดหมายเฉลยเลยค่ะ
ช่วยนะ
เฮ้ยอันนี้มันดี
ทีละบรรทัดนะ keyword ปลา คนที่โดนโหวตมากที่สุดจะต้องเลือกเพื่อนหนึ่งคน มาใส่เสื้อตัวติดกันเป็นปลาต้องโก และอยู่ด้วยกันตลอดไป
ตลอดไปด้วยเหรอ
ต้องโก
ตลอดจนกว่าไลฟ์จะจบเที่ยง
ขอแก้ไขนะคะ ไม่ใช่เลือกเพื่อนนะคะ ก็คือคนที่เป็นสองอันดับแรกเมื่อกี้นะคะ คุณโฟร์กับคุณเต จะต้องใส่เสื้อ
ฝากลูกผมด้วยนะ
อยู่ตัวติดกันเป็นปลาท่องโก
กูว่ามีล้างแต่กูเจอมัน
เสื้อแฝดนะฮะ
มีสัญญาเหมือนกันนะทุกวันเลย เมื่อวานได้คิงนะเป็นคิง
เฮ้ออันนี้แบบพอจะไปผูกดวงแล้วก็กลายเป็นปลาต้องโกไปเลยอ่ะ
บ้านนี้นี่มันอาถรรพ์จริงๆนะ
เราเปลี่ยนทุกอย่าง
มีช่องว่างพวกเอาหมด
อ่ะไปภารกิจแรกกูขอไปพี่อึอะ เช้ามาต้องอึก่อน จะเอายังไงอะ
อาบน้ำไหมเนี่ยจะอาบน้ำเปล่า
อาบตอนเช้าก็ต้องอาบแล้วก็อึก่อนแล้วอาบเลย
ครับ
ยิ้มอะไร
มีที่ปิดตา
ทำไง
พี่เต้ครับวันนี้
ค่ะแสดงความยินดีกับแฝดของบ้านด้วยนะคะ
Safe House Season สี่บ้านลับจับโหวต